Audio Jungle. Audio Jungle.
สำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชนหรือ สมศ ขอเชิญชวนสถานศึกษา ผู้บริหาร ครู อาจารย์ นักวิชาการ และบุคคลทั่วไป ร่วมรับชมไลฟ์การประชุมวิชาการระดับชาติ และนานาชาติ สองพันยี่สิบห้า ONESQA Forum ครั้งที่ สอง ภายใต้หัวข้อ Bridging Policy and Practice to Strengthen Educational Quality ขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา ในวันอังคารที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ผู้สนใจสามารถลงทะเบียนรับชมได้ผ่าน Facebook Live เพจสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา สมศ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ โทร ศูนย์สอง สองหนึ่งหก สามเก้าห้าห้า
Audio Jungle. Audio Jungle.